เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ วัดพุทธแสงธรรม อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี สมเด็จพระมหาวีรวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เป็นประธานการประชุมชี้แจงแผนยุทธศาสตร์ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยมีพระธรรมรัตนาภรณ์ ประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง เจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด พระเถรานุเถระกว่า 1,000 รูป พร้อมด้วยนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนส่วนราชการภาคเอกชน และภาคีเครือข่าย รวมกว่า 1,000 คน ร่วมในพิธีครั้งนี้ ในการนี้สมเด็จพระมหาวีรวงศ์ได้ประทานโอวาทเปิดการประชุม ก่อนที่จะได้มอบโล่เกียรติยศและพัดเกียรติยศวัดต้นแบบระดับหน ประจำปีพุทธศักราช 2565 มอบพัดเกียรติยศและเกียรติบัตรวัดต้นแบบระดับจังหวัด จังหวัดละ 2 วัด มอบเกียรติบัตรภาคีเครือข่ายของวัดต้นแบบระดับหน ประจำปีพุทธศักราช 2565 มอบโล่เกียรติคุณองค์กรภาคีเครือข่ายดำเนินงานโครงการ ก่อนที่จะเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขจำนวน 15 องค์กร อาทิ มหาเถรสมาคม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กรมอนามัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กรมประชาสัมพันธ์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และบริษัทเนเจอร์กิฟต์จำกัด และในช่วงบ่ายเป็นการบรรยายพิเศษเรื่อง บทบาทและความร่วมมือของกระทรวงมหาดไทยกับกิจการพระพุทธศาสนา โดยนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พระธรรมรัตนาภรณ์ ประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง บรรยายเรื่อง การดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขในระยะที่ 2 นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลงานของวัดที่ได้รับรางวัลวัดต้นแบบอันดับที่ 1 ระดับหน ประจำปีพุทธศักราช 2565 ของแต่ละหนอีกด้วยค่ะ ก่อนที่พระสุธีรัตนบัณฑิต พร้อมคณะอนุกรรมการและเลขานุการโครงการทั้ง 4 หน จะได้บรรยายชี้แจงเรื่อง หลักเกณฑ์และตัวชี้วัดการประเมินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระยะที่ 2
การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมชี้แจงแผนยุทธศาสตร์ของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขอีกส่วนหนึ่งด้วย การประชุมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม สมกับที่คณะสงฆ์ท่านได้ตั้งเป้าไว้ ซึ่งโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้น มีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีรวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม กรรมการฝ่ายฐานุปการเป็นประธาน และในวันนี้ท่านก็ได้มาร่วมในพิธีนี้ด้วย และเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตร พัดและโล่เกียรติยศให้แก่วัด โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้นนับได้ว่าเป็นโครงการหนึ่งในแผนปฏิรูปกิจการของพระพุทธศาสนา ที่จะก่อให้เกิดความดีความงาม และก่อให้เกิดวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนต่อไปในอนาคต ให้เหมือนอย่างกับในอดีตที่ผ่านมา แต่โครงการดังกล่าวนี้ที่สำเร็จลงมาได้นี้ก็เพราะอาศัยความร่วมมือร่วมใจ ท่านของท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกฝ่าย อันมีท่านเจ้าคณะจังหวัด เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเป็นต้น ซึ่งท่านเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีบทบาทสำคัญ ในอันที่จะก่อให้เกิดโครงการดังกล่าวนี้ โครงการดังกล่าวนี้เป็นการพัฒนาวัดให้เกิดความสวยความงามให้เกิดความเป็นระเบียบ นอกจากให้มีความเป็นระเบียบแล้ว ยังพัฒนาชุมชนสังคมที่อยู่รอบวัด ให้เข้ามามีบทบาทในการช่วยกันดูแลวัดวาอาราม พัฒนาวัดวาอาราม และสุดท้ายก็สามารถที่จะนำไปสู่เป้าหมาย นั่นก็คือจิตและปัญญาทำให้เกิดความสงบให้เกิดความร่มเย็นได้ โดยอาศัยโครงการดังกล่าวนี้ เพราะฉะนั้นการที่การจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้ประสบผลสำเร็จตามสมควรก็เพราะอาศัยความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงทุกๆฝ่าย ก็ต้องขอเอ่ยนามท่านก็คือท่านเจ้าของวัดพระพุทธแสงธรรมคือท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมพาน ท่านในเมตตาให้ใช้สถานที่พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในเรื่องของภัตตาหาร และน้ำปานะทุกสิ่งทุกอย่างในการจัดงานครั้งนี้ นอกจากนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน รวมไปถึงข้าราชการทุกภาคส่วนที่ท่านได้มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้